ฟังชัดๆคู่กรณีหลอกจ๊ะนงผณีลงทุนใช่ใบเตยดีเจแมนไหม โซเชียลเดือดกันอีกรอบสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่นักร้องสาวชื่อดังสายเอนเตอร์เทนอย่างจ๊ะ นงผณีมหาดไทยหรือจ๊ะคันหูออกมาโพสต์กลางเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยระบุข้อความว่าวันนี้ทนายของจ๊ะมีนัดขึ้นศาลกรณี Forex 3D ที่จ๊ะโดนหลอก ให้ไปร่วมลงทุนสรุปคู่กรณีที่จะฟ้องขอเลื่อนการมาขึ้นศาลแต่แจ้งทางเรามาว่า พร้อมที่จะเจรจาไกล่เกลี่ยก่อนที่จะให้รายละเอียดเพิ่มเติมใต้โพสต์ดังกล่าวว่าฉันเสียทั้งเงินที่โดนหลอกเสียความรู้สึก เสียเวลาเสียเงินค่าทนายเสียเงินค่าธรรมเนียมศาล ให้รู้ไว้เลยกูยังเสียได้อีกขอแค่พวกมึงเข้าคุก งานนี้ทำเอาบรรดาชาวเน็ตหลายคนงงกันเป็นจำนวนมาก สงสัยว่าคู่กรณีที่สาวจ๊ะนงผณีโดนหลอกให้มาร่วมลงทุนนั้นใช่คู่ของนักร้องสาวใบเตยสุธีวันและดีเจแมนหรือเปล่า เพราะทั้งคู่เพิ่งจะทำการขอเลื่อนนัดอัยการไปเป็นวันที่ 9 พฤษภาคม 66 ล่าสุดจ๊ะนงผณีรีบเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับทันทียืนยันว่าไม่ใช่ใบเตยแน่นอน โดยเขียนข้อความดังกล่าวว่าคนที่จ๊ะฟ้องไม่ใช่พี่เตยนะคะจ๊ะเคยพูดไปหลายรอบแล้วว่าเป็นใครที่ชวนจ๊ะลงทุน